ยืนพูดดีกว่า จะได้พูดสั้นๆที่ผ่านมาก็ขอบคุณแฟนเพจทุกคนหรือว่า FC ทุกคนใน TikTok เนาะทาง Facebook แล้วก็ YouTube ที่เข้ามาใช้บริการ พี่ก็เลยเห็นว่า ปัญหาส่วนใหญ่ของคนจะชอบถามว่าค่าใช้จ่ายที่เข้ามาทำนะเท่าไหร่ เลยบางครั้งคือมัน ลักษณะงานที่เป็นเครื่องด้วยแล้วก็ช่วงล่างด้วย มันก็จะมีความยากในการที่ที่จะประเมิน เลยที่ผ่านมาประมาณเจ็ดวันที่ผ่านมาพี่เลยทุ่มเวลาดูขอบตาดิ ไม่ได้นอนเลยนอนนอนน้อยมาก เพื่อที่จะประเมินราคาให้เราทุกๆคน โดยที่แยกเป็นเครื่องยนต์ กับช่วงล่างและก็จะทำช่วงล่างก่อน โดยที่จะทำช่วงล่างเป็นเซตเป็นชุดว่าด้วยโช้คสี่ต้น ว่าด้วยชุดลูกหมาก ว่าด้วยปีกนก ทำเป็นเซตให้เรารู้ก่อนว่าในช่วงล่างเนี่ยแบ่งเป็นสามเซตเราสามารถทำเซตไหนก่อนได้ แล้วก็ใช้เงินเท่าไหร่ในการที่จะเสียค่าใช้จ่าย เพื่อจะแก้ปัญหาของเราต่างๆของช่วงล่างของรถยนต์ เลยใช้เวลาในการทุ่มเททำดูขอบตา โคตรดำเลย นอนน้อยจริง แต่มีความคืบหน้าไปเยอะแล้ว ตั้งใจทำให้ทุกคนรู้จริงๆว่า จะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ในการแก้ปัญหาเซ็ตช่วงล่างทำเสร็จแล้วในบางรุ่นแล้วก็จะทำต่อเรื่องของเครื่องยนต์ต่ออีก อย่าลืมไปติดตามราคาพิเศษสำหรับแฟนเพจแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี เรา ในช่องทางของ Facebook ตามวันจริงๆว่างช่วงไหนก็จะไลฟ์ช่วงนั้นแหละ แต่ช่วงช่วงนี้น่าจะไลฟ์บ่อยขึ้น เพราะทำราคาเสร็จแล้ว อย่าลืมไปดูราคาพิเศษกันนะ โย่